สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว นะครับ เรื่อง วีโก้ เครื่องอืดนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับ เครื่องยนต์วิ่งอืดนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ อันนี้เป็นรถผมเองนะครับ รถตัวนี้ก็คือวีโก้ รุ่น J นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ไม่มีไม่มีจมูก ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ คันนี้นะครับ อัปเกรด แบบบ้านๆนะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้วีโก้คันนี้วิ่งไม่อืดนะครับ มาดูส่วนประกอบก่อนนะครับ คันนี้ใช้แม็ก สิบแปด นะครับ ยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ นี่ครับ ยางใหญ่นะครับ คันนี้เป็นรถตัวเตี้ยนะครับ ตัวรถตัวเตี้ยนะครับ รุ่น J นะครับ รุ่น รุ่นธรรมดาสุดนะครับ แต่ใส่ยางใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ยางใหญ่แล้วนะครับ มาดูกันครับว่า คันนี้เนี่ยวิ่งไม่อืดนะครับทำอะไร มาบ้างนะครับ แบบบ้านๆนะครับ เน้นเดิมๆนะครับ ไม่ไม่แต่งมากมายนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เปิดดูให้ห้องเครื่องก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดดูห้องเครื่องก่อนนะครับ มาดูครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ คันนี้ทำอะไรบ้างมาดูนะครับ ตัวนี้วิ่งออกตัวแต่เร่งดีครับ สบายครับ ไม่อืดเร่งแซงทันใจนะมีอะไรบ้างมาดูครับ สิ่งที่อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือ ทะลวงแคสครับ นะครับ ตรงนี้ครับแคสวีโก้เจอยู่ตรงนี้ ทะลวงออกครับ ขี่ไปนานๆมันจะตันเขม่ามันจะเกาะตรงนี้นะครับ แคส ให้ทะลวงออกเลยครับ ท่อจะได้โล่งๆนะครับ ทะลวงแคสเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ อุด อุด อี จี อาร์ นะครับ นะครับ คันนี้อุด อี จี อาร์ แล้วนะครับ ปิดทั้งสองด้านเลย นะครับ นี่ครับ อี จี อาร์ ตรงนี้นะครับ อี จี อาร์ ข้างล่างตรงนี้ก็ตรงนี้ เดิมๆมันจะเป็นท่อนะครับ แต่อุด อี จี อาร์ ครับ อุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ดูจากเครื่องได้ครับ นี่เดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ ตัวนี้รถปีศูนย์สี่นะครับ ใกล้จะสิบหกปีแล้ว เทอร์โบก็ใช้ตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เทอร์โบลูกเล็ก เครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบ แต่ไม่มีอินเตอร์นะครับ อันนี้เทอร์โบครับ นะครับ เสร็จแล้ว ก็ติดอินเตอร์ให้เครื่องยนต์ครับนี่ครับ ใช้อินเตอร์สำเร็จรูปนะครับนะครับ ตัวนี้ติดอินเตอร์ครับ ให้เครื่องยนต์ครับอินเตอร์หน้านะครับ ตรงนี้ครับ นะครับอินเตอร์หน้า ทำไมถึงติดอินเตอร์ให้เครื่องยนต์ครับ เพราะเดิมๆตัว ร้อยสองม้า สองพันห้าร้อย ซีซีเนี่ยมันจะไม่มีอินเตอร์มาให้ครับ ท่อ ตรงนี้จะวิ่งเข้า ไอ ดี ตรงนี้เลยนะครับมันไม่มีอินเตอร์ ทีนี้เราติดเพิ่มครับเพื่อให้ อากาศที่มันเข้ามาเนี่ยเย็นครับแล้วมีมวลมาก เวลาเราอัดระบบ น้ำมันเนี่ยจะทำให้เครื่องมันแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เครื่องจะไม่ร้อนเลยครับ อินเตอร์มีไว้ดีที่สุดครับ พอติดอินเตอร์แล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ นะครับเทอร์โบครับเทอร์โบเนี่ยเราใช้ลูกเก่าใช่ไหมครับ เดิมๆเนี่ยมัน boost อยู่ที่แปด ถึงสิบนะครับตัวนี้ เดิมๆเลยนะครับ boost ถึงแปดถึงสิบครับ พอเปลี่ยนอินเตอร์ปุ๊บเราก็ต้อง ตั้ง boost นะครับแต่รถนี้ไม่ได้ remap นะครับรถนี้ ผมก็เพิ่ม boost นะครับให้กับ นะครับให้กับ เครื่องห้องเครื่องนะครับเครื่องนี้ นะครับ boost อยู่นะครับ สิบห้านะครับ boost boost ของมันนะครับ ผมใช้ตัวนี้ครับปรับ boost ครับปรับ boost มือ ของฟิกนะครับตัวนี้ครับ จะได้ boost อะไรหมุนเอาแต่ผมใช้ล็อกไว้ที่สิบห้า ปอนด์นะครับ boost นะครับนี่ครับต่อ ต่อปรับ boost มือตรงนี้ครับ ขั้นกลางระหว่าง wastegate ตรงนี้ของเทอร์โบนะครับเห็นไหมครับ ใช้ตัวนี้ครับ ต่อไปครับปรับ boost ให้มันเป็นสิบห้าปอนด์นะของผมใช้สิบห้าปอนด์ครับเดี๋ยวเหนียวครับ เทอร์โบเดิมครับหัวฉีดเดิมครับ ทุกอย่างเดิมๆครับ นะครับ แค่นี้ก็ยัง รถก็วิ่ง ดีพอประมาณนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับต้องมี กล่องช่วยนะครับ อ่ามีกล่องช่วยนะครับ อันนี้ วีโก้ J ร้อยสองแรงม้าตรงนี้นะครับมีกล่องช่วยนะครับ ที่ผมติดไม่ได้ remap นะครับ ที่ผมติดก็คือ กล่องดันรางครับนี่ครับ กล่องดันราง นะครับอันนี้เป็นดันรางแบบ เสียบสายนะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายนะครับใช้ดันรางแบบเสียบปลั๊กตรงรุ่นนะครับดันราง นี่ครับดันรางเดี๋ยวไปดูปลั๊กข้างหน้านะครับ แล้วกล่องอีกตัวที่น่าใช้ก็คือคันเร่งไฟฟ้าครับผมใช้คันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ครับ นี่ครับคันเร่งไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับถ้าเราไม่อยากใช้เราก็ถอดออกครับไม่ได้ตัดต่อทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับอันนี้คันเร่งไฟฟ้านะครับ ขับดีครับออกตัวดีไม่อืดครับไม่ล้อลอกกันนะผมใช้ยางใหญ่นะครับสองห้าทับห้าสิบแปด ก็ยัง ไม่อืดครับออกตัวดีเร่งแซงทันใจนี่มีดันรางครับ ไม่มียกหัวฉีดนะครับมีแต่ดันรางอย่างเดียว คันนี้นะครับ นี่ครับปลั๊กด้านหลัง ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เมื่อกี้กองด้านล่างมันจะต่อปลั๊กตรงนี้ครับต่อที่ด้านล่างเสียบเข้าไป ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไม่ไม่ได้ตัดต่อนะครับเสียบแทนด้านล่างได้เลย นะครับเสียบแทนปลั๊กด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ แค่นี้ครับ ที่ทำให้รถวิ่งดี และอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเปลี่ยนนะครับก็คือ ท่อครับ ท่อเนี่ยอันเดิมมันเป็นท่อใหญ่ใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งอั้นๆหน่อยให้เราเปลี่ยนเป็นท่อ นี่ครับผมเปลี่ยนเป็นท่อ นะครับท่อ เลสแล้วก็มีพักกลางไส้เกลียวครับพักกลางไส้เกลียวเห็นไหมพักกลางไหมครับ นี่ครับมีพักนะครับผมผมไม่ใช้แบบ ไม่มีพักนี่ไม่เอาครับ หัวเครื่องจะมีปัญหาถ้ามีพักแล้วขับสบายครับ เห็นไหมครับมีพักกลางครับ พักกลางแล้วก็ปลายไดสีนะครับสวยๆนี่ครับออกท้ายตรงนี้ อ่าขับสบายครับสนุกครับ ไม่อืดไม่รอรอบนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับยางใหญ่ ตัวนี้เครื่องร้อยสองม้าครับ ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ข้างในก็มีอุปกรณ์ช่วยนิดหน่อยก็มี นี่ครับ smart gauge อะไรนะครับแล้วก็วัด boost เทอร์โบครับ ดู boost เทอร์โบว่าทำงานยังไงแค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ครับแล้วก็ ไม่อืดแล้วครับไม่รอรอบนะครับขับดีครับขับสนุกครับขนาด คันนี้จะสิบหกปีแล้วเครื่องยังแน่นอยู่นะครับเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ นี่ครับผมสตาร์ทให้ดูแล้วนะครับ ครับมาเสียงเครื่องครับ เครื่องยังแน่นๆอยู่นะครับ เทอร์โบเดิมครับเปลี่ยนแค่อินเตอร์ครับ ครับแล้วก็ หัวฉีดเดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับเครื่องแน่นครับ ครับ ดูครับเครื่องแน่น เสียงท่อครับ อ่าเสียงท่อก็เสียงเพาะครับนี่นะครับ ไม่รอรอบครับถ้าทำแบบผมก็ประมาณไม่เยอะครับไม่รอรอบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ